สวัสดีท่านผู้ชม อยู่กับผมเองคาชา วันนี้ผมก็จะพามาดู ช่องเก็บผล ว้าว
กูอยากตาย ว้าวเจ้าหมอนี่มันมาหาเรื่องกับผม ผมต้องฆ่ามันแล้ว โอ้ไม่นะ มันลุมกู กูจะทำยังไงดีวะเนี่ย แบบนี้ต้องต้องเจอท่าไม้ตายใหม่กูแล้ว สองหนึ่งหรอพวกมึง ไก่ไก่โง่ไกว เอฟ ซี เออเออเออ easy เอ้ยตัวหนึ่งมันหนีไปได้ต้องรีบตามมันไปแล้ว เอ้ามันแตกได้ไงวะเนี่ย นี่คือสาเหตุที่ผมแต่งตัวเป็นโซโลเทสดี เพราะว่าสามารถไล่ฆ่าคนอื่นได้อย่างสบายๆ โดยที่เขาแตกเองอย่างน่าสงสารอ่ะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมไปนี่หว่า กูต้องให้ท่านผู้ชมดูกล่องเก็บเสบียงผลปีศาจว่ามันซื้อแล้วจะได้ยังไงนี่หว่า กูลืมได้ไงวะเนี่ย เอาล่ะผมจะมาสุ่มผลปีศาจเนาะได้ผลแล้วก็ไม่รู้นะ โอ้ผมผมได้ผลแมกมาด้วยโคตรดีเลยอ่าเก็บได้สองช่องจริง ๆ ด้วยนะ หรือเก็บได้อย่างละอย่างเออยังไงวะ เดี๋ยวผมผมเจอผลนะ เก็บแม่งเลยเอ้ยใช่ของนายเปล่าวะเพื่อน เออโอเคไม่ใช่นะ ใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยใช่ไหมวะ เก็บแม่งเลย เอาล่ะผมจะมาทดสอบกันดูว่าเก็บได้อย่างละหนึ่งผลหรือเปล่า โอ้ แปลว่ามันเก็บได้เพิ่มขึ้นอย่างละหนึ่งช่องนี่หว่า โอ้ดีมากเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมรู้สึกว่าอยากสุ่มอีกว่ะ นี่โอ้ได้บนแสงเลยนะเนี่ย เฮ้ย มาลองยัดใส่กล่องดิ เฮ้ย อย่างดีอ่ะ รู้สึกว่าตัวเองรวยขึ้นมาเลยโอ้ยของขาดว่ะ กูอยากได้ผลบิ๊กมัมอ่ะ สุ่มอีกดีกว่าเว้ยเฮ้ยได้ผลอะไรวะเฮ้ยอ้าวแม็กมาโอ้ย กูมีแม็กมาแล้ว
Are you lonely? Our fingers dancing where they
อ๋อ ผมลืมบอกอย่างหนึ่งเว้ย ที่ผมแต่งตัวเป็นโซโรโรโรนอาโซโรนะเพราะว่าผมจะทำสามดาบเว้ย แต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้เลย ก็เลยยังไม่ได้ลงคลิปนะ แต่ผมเชื่อว่าสักหน่อยก็อาจจะได้นะ เหลือแค่ดาบเดียวเองนะ